เคยตัดแอร์ไหม
ไม่เคย
ทำได้ดียังไง
ยูเชื่อใจไอไหม
เยอะ <laughs> ไม่ใช่แอร์ละ
อะไรนะสงกรานต์เนอะ เยอะ เยอะมาก เยอะจริงๆ
いたうわーいった
มันเจ็บไหม
อืมขับหัว
ขอโทษนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับช่อง Mini-K station นะคะ วันนี้เราจะมาตัดผมให้ เค จี นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง Covid-19 นะคะ ก็เลยไม่สามารถออกไปร้านตัดผมได้ แล้วก็กลัวด้วย ก็เลยเดี๋ยวมินจะเป็นคนตัดให้ ซึ่งไม่มีทักษะในการตัดผมเลย ก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวรีวิวทรงผมก่อน
ทำได้ดีๆใช่ไหม
ทำได้มั้ง
อืมชัวร์
ชัวร์
อ่า
อันนี้ก็เป็นทรงผมก่อนตัดนะไหน you show your hair ก่อน โอ้ยาวมากเลย ผมยาว
เนี่ย
อ๋อ
โอ้สตาร์ทแล้ว
สตาร์ทแล้ว เก่งไหม เอาตรงนี้ออกก่อนแล้วกันเนาะ ทำไม่เป็นอะ ทำยังไง
อืม
ทำไปเถอะ แค่มันดีก็พอละ
เคยตัดแอร์ไหม
ไม่เคย
ทำได้ดียังไง
ยูเชื่อใจไอไหม ยูเชื่อไอไหม
ต้นชัวร์เลย
ชัวร์ยูโอเคอยู่
ทำไมเจ็บอ่ะ
เจ็บยังไงอ่ะ
เจ็บ
ขอโทษ รู้สึกยังไงบ้างคะ
คือไม่ใช้น้ำอ่ะ
ต้องใช้ด้วยใช่ไหม ไม่ต้องก็ได้
อืมไม่ต้องก็ได้
ต้องต้องเอาไหมอ่ะ เอาก็ได้นะ
อืม
เดี๋ยวไอไปเอา ต้องใช้ไหม
เจ็บไง
โอเค โอเค แป๊บหนึ่งมาไปเอาน้ำก่อน น้ำมาแล้ว เอาน้ำมาแล้ว
อืมไหน
นี่
เออยาวใหญ่มาก
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ต้องต้องฉีดก่อนนะ
อืม
ฉีดเยอะไหม
อยู่ไม่รู้ด้วย
ไอรู้
อยู่อยู่ชัวร์ไม่ใช่เหรอ
ไอมีความรู้นะ
อืม
ไอตัดอันนี้ดีกว่า ใช้กรรไกรอันนี้เลยได้ไหม นี่ไออย่างนี้ไปก่อน เอาสั้นๆก่อนเค มันยาวมากเลยอะ your hair อะถ้ามีน้ำเราจะไม่เจ็บใช่ปะ
อืม
ทำไมไอไม่เก่ง
โอ้ยอยู่ไม่เก่งอ่ะ
ไอทำไม่เป็นนะ ไม่เคยทำอ่ะ แต่ไอจะพยายามนะ ไอตั้งใจ ทำดีที่สุด ต้องฉีดน้ำก่อนนะ Close your eye นะ
เยอะ <laughs> ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ สงกรานต์เนอะ เยอะ เยอะมาก เยอะจริงๆ อยู่ยาวแป๊บนึงนี่นะคะ นี่นะ หล่อมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม ดีดี ตรงเนี้ยอยู่อยากได้ยังไง
อืม
อย่างเงี้ยได้ไหม Open ear ไหมหรือว่าไง หรือว่าได้ละ เอายังไงดี เท่ากันไหมเนี่ย
ไม่เท่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมไอเอาเท่ากัน
ตรงนี้อีก
いた。うわー、いった。
เจ็บไหม
うーん、かっこ
ขอโทษนะ เจ็บขอโทษ อืมหล่อแล้ว
อืม
เสร็จแล้ว
อืม
เสร็จแล้วดีอยู่นะ ก็ดีนะ ไม่รู้สิ
อืมยี่สิบนาที
ตรงนี้ยาวยาวไปไหมเนี่ย
ไม่รู้
เอา mirror ไหมล่ะ นี่ you ดูว่า อ่ะ your hair you จะเอาตรงไหนออกอีกไหม
อืมโอเคอืม
อันนี้เป็นผมหลังตัดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้สระนะคะ เอาแค่นี้แหละ ถ้าแค่นี้ก็โอเคแล้ว ยูรู้สึกพอใจไหมคะ
อืมปวดใจ
พอใจ โอ้จริงจัง
อืม
เดี๋ยวไปสระผมเนาะ
อืมเท่าไหร่
ห้าร้อยบาท อ่าศูนย์บาท ฟรี ฟรี for you ไง
ชอบ
ชัวร์ I love you นะ ไป อาบน้ำ